สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขาคิดว่าเรามองเขาแบบไหนนะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนเดียวคนหนึ่งเนาะขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ไอจะขอเช็คพลังงาน ของคุณนะคะด้วยไพ่สำรับนี้ ว่าถ้าเกิดว่า มีพลังงานตรงกับคุณก็ ไปต่อแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีพลังงานของเราเลยไอแต่เราก็ฟังแล้วจิบกาแฟไปด้วยจิบชาไปด้วยขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณผู้ที่ปกปักรักษาคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือขอให้ไอได้สามารถสัมผัสพลังงานของคุณได้มากน้อยเพียงใดแล้วแต่ท่านทั้งหลายจะเมตตานะคะ ว่างเปล่าเลยไอช่วงนี้เราชิลมากพลังงานส่วนใหญ่ของคุณนะคะช่วงที่คุณเข้ามาดูนี้แบบส่วนใหญ่เนาะอาจจะมีหงุดหงิดบ้างแต่ก็เคลียร์ได้อะ ชิลมากเลยนะคะ โล่งๆสบายๆหรืออาจจะอยู่ท่ามกลางห้องโถงใหญ่ๆลานกว้างใหญ่ๆทุ่งไร่ทุ่งนาป่าเขาใหญ่ๆที่เป็น ความเบิกบานในหัวใจหัวจิตหัวใจอะค่ะอยู่แล้วรู้สึกว่าสงบสบายรู้สึกโล่งอะโล่งเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฉียบขาดเฉียบคมคำไหนคำนั้น วาจาศักดิ์สิทธิ์ พลังจิตเข้มแข็ง สติสมาธินะคะ เมตตาช่วยเหลือ จะเป็น ในด้านของ การกุศลนะคะเหมือนเป็นผู้ให้อุทิศเวลาให้เวลาให้คำสอน ให้จุนเจือให้อาหารอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นผู้ที่เหมือน เป็นช่วง ที่คุณกำลังมีการบริจาคสิ่งของทรัพย์สินช่วยเหลือเมตตาใครบางคนหรือแบบเปิดประตูให้คนแก่ผู้มีอายุเข้าไปในห้างก่อนแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ไพ่ของนักปฏิบัติไพ่ที่ผู้เข้าถึงพลังงาน เหนือธรรมชาติเข้าถึงความเป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาตินะคะ พลังงานนักปฏิบัตินะคะไม่จำเป็น แค่การนั่งสมาธิเนาะไอหมายถึงกินเดินนั่งนอนนะคะทุกอิริยาบถนะลมหายใจเข้าออกไม่ประมาทเลยนะคะ ทำไมไอมีความรู้สึกว่าอานาปานสติด้วยนะคะ เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ทานเยอะมากเลยไอแต่ว่าเวลาเราลมหายใจเราขัดขัดแต่ตอนนี้ต้องลดน้ำหนักแล้วนะเหมือนกับคุณบอกเหมือนคุณประมาณว่าไม่อยากทานเยอะนะเพราะว่า เป็นห่วงว่าลมหายใจจะเข้าออกไม่สะดวกเวลา ทำสมาธินะคะเหมือนดูลมอ่ะ เป็นพลังงานนะคะนี่กำลังเช็คพลังงานของคุณอยู่นะ เป็นพลังงานที่มองว่า สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ เชื่อในมวลพลังงานเชื่อในคุณงามความดีเชื่อในกฎแห่งกรรมไอมีความรู้สึกถึงศีลทานภาวนามาครบเลยอะ ศีลสมาธิปัญญาศีลทานภาวนาใดๆก็ตามจะเป็นในด้านของกุศลแต่ก็ไม่ใช่ยึด ไม่ได้ยึดว่าฉันต้องติดดีไม่ได้ยึดว่าฉันไม่เอาทุกข์มันเป็นพลังงานที่อยู่ได้นะคะถ้ามีความทุกข์มีอุปสรรคก็เคลียร์ได้มีปัญญานะคะมีสติสมาธิดี จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็คำสอนนะเข้าถึงคำสอน แล้วแต่เลยว่าคุณอยู่ศาสนาไหน มีสิ่งที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับชีวิตคุณมีสิ่งที่เหลือเชื่อนะ คุณอาจจะเพิ่งผ่านกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณมองว่ามันเกินฝันมากเลยไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นมันเหมือนปาฏิหาริย์มัน ฉันไม่คิดว่าฉันจะได้เลยไอ้แต่ไอขอบอกไว้เลยนะว่าไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคุณต้องเคยได้ทำมานะคุณต้องเคยได้สร้างมาคุณถึงมาพบมาเจอนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีการฉะปะดากับใครอยู่นะคะ <laughs> จะบอกว่าศัตรูคู่อริได้ไหมไม่รู้สิถ้าเกิดเขามาหาเรื่องคุณก่อนหรือว่ามาราวีของคุณนะคุณจะมี วิธีแก้ไขที่แบบแยบยลนะคะ ผ่านไปได้ชนะสิ่งนั้นเอาชนะปัญหาได้นะคะนี่ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่ามีพลังงาน ผู้นำนะคะมีพลังงานผู้ที่มีตำแหน่งแต่ก็ทำไปตามบทบาทหน้าที่ด้วยนะคะมีดาบแต่ถ้าเกิดมีดาบอยู่ในมือมีอาวุธอยู่ในมือมันอยู่ในมือคุณดีกว่าอยู่ในมือของคนอื่น เพราะว่าถ้า อำนาจหรือดาบนั้นไปอยู่ในมือของคนอื่นเขาอาจจะกวัดแกว่งไปทั่วทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บแต่ไม่มีความบังเอิญถ้าคุณจะมีดาบในมือมีอำนาจในมือเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณควรวางดาบไว้ตรงไหนคุณรู้ว่าเวลาไหนถึงจะชักดาบออกมาแต่ไม่ใช่ชักดาบแบบร้านอาหารนะกำลังดีเลยอะมุกอะไรก็ไม่รู้ไม่ตัดออกนะทุกคน <laughs> ทีนี้เรามาดูเลยนะว่าเขาคิดว่า เรามองเขาแบบไหนนะนี่พลังงานของคุณนะถ้าใช่ไหมคะใช่ก็ไปต่อเลย เขาคิดว่าเรามองเขาแบบไหนเอ่ย เขาอะคิดว่าคุณมองว่า เขาชอบให้ คุณตามใจเขา เหมือนคนชอบบังคับอะ แต่ว่าเอาตรรกะเหตุผลมาหลอกล่อเพื่อที่จะให้คุณไปตกหลุมพรางก็คิดแบบนั้น อาจจะมีข้อมูลข่าวสารที่แบบมันน่าจูงใจน่าเชื่อถือนะ เขามองว่าคุณมองเขาแบบ อาจจะด้านอาจจะลบนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดว่าคุณ มองเขาว่าเอ๊ะ น่าจะมีคนรักของตัวเองอยู่แล้วแล้วไป ซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า มีคนของตัวเองแล้วหรือเปล่า แต่ว่าแบบไม่สนใจคนรักตัวเอง อยากอยู่ๆก็อยากจะเป็นอิสระมาซะงั้นอย่างเงี้ย ทำไมรู้สึกว่าเขาอะนิดมุมนิดนึงนะที่เขามองว่า อาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะพอมาเจอคุณเนี่ย คือเขาคิดว่าคุณนะมองเขาแบบเป็นที่น่าอิจฉาเนาะอาจจะใช้ชีวิตหรูหรานะดูดี ใครๆก็อิจฉา ใครๆก็ ยกย่องเชิดชูด้วยนะคะมันไม่ได้แบบอิจฉาริษยาอยากจะเอาน้ำกรดสาดนะแต่มันมีอิจฉาแบบหน้าหมันเขี้ยวจังเลย ทำแต่ละอย่างเลยนะหมันเขี้ยวนะคุณไม่ใช่หมันไส้ มองเหมือนกับว่า คุณอาจจะต่อต้านเขานิดๆอยู่ข้างในนะคะอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ไม่รู้หรอกนะว่าเขามีคนของเขาจริงๆไหมแต่ไพ่เขาก็บอกว่าคุณเนี่ยมองว่า เขาน่าจะมีคนของเขาแล้วแต่ว่าแอบซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า ไม่บอกความจริงนะคะ แต่ว่าเขามีมุมที่แบบเขาประทับใจที่คุณมองว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่เข้าถึง สัญชาตญาณอะไรบางอย่างนะซึ่งคุณทั้งสองคนอาจจะ มีขึ้นพลังงานตรงกันก็ได้นะมีพลังงานตื่นรู้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดเขายังไม่มีใครเขาก็คงแอบคิดเหมือนกันว่าคุณเองก็คงคิดมั้งว่า ถ้าเกิดว่าเราไป ร่วมเดินทางไปด้วยกันก็คงจะดีเนาะอะไรเงี้ยคือเขาแอบเข้าข้างตัวเองอยู่นิดนึงโดยที่ ถ้าคนในระดับเดียวกันศีลเสมอกันมันก็ไม่แปลกเนาะไม่ใช่แบบคิดเข้าข้างตัวเองอะถ้า คนที่คล้ายๆกันมีนิสัยคล้ายกันชอบอะไรที่คล้ายๆกันอาจจะมีแตกต่างกันบ้างมันก็ไม่แปลกที่เขาจะคิดว่า ถ้าเกิดว่าได้เคียงคู่กันก็คงจะดีอ่ะก็คงจะจงรักภักดี ก็คงจะซื่อสัตย์ต่อกันเนาะอะไรเงี้ยค่ะ มีความเข้มงวดนะ มีความเข้มงวดเขามองว่าตัวคุณมองว่าเขาบางทีก็เข้มงวดนะดูดุดูเข้มงวดดูอยากจะให้เป็นไปตามอย่างที่ใจที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขามองว่าถ้าคุณอะ กับเขาแบบได้คบกันอะ <laughs> เขาก็แอบมองว่า คุณคงคิดว่าเขาอยากจะเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวหรือไม่ก็แบบ อยากให้คุณเป็นผู้ตามหรือเปล่านะ <laughs> มันไม่ใช่มาในลักษณะของบังคับเนาะแต่ความรู้ความสามารถประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยมันคุณมองว่าอยากให้เขาเป็นผู้นำนะคะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณเองอาจจะ โดนบังคับให้เป็นผู้ตามหรือเปล่านะ แต่ ถ้าในความรู้สึกของไอนะกับคนคนนี้ไอรู้สึกว่าไม่หรอกนะน่าจะผัดกันนะคะมากกว่านะเพราะว่าเขาก็จะมีพลังงานที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะศึกษากันมีพลังงานตื่นรู้อยู่นั่นก็แสดงว่า ภาชนะของเขารองรับความรู้ใหม่ๆเหมือนกันนะคะไม่แย่พลังงานของเขานะแต่อาจจะมาจาก ประสบการณ์ในชีวิตสอนเขามาแบบโหดๆเขาจึงเป็นคนที่ <laughs> อาจจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยในด้านที่แบบ เข้มงวดกับตัวเองนะเหมือนอยากให้ใครได้ดีประสบความสำเร็จก็เลยแบบอยากที่จะเคี่ยวเข็นนิดนึงประมาณนั้นเองนะคะแต่ว่าเขาเป็นคน ที่ เหมือนไม่ เก็บความรู้สึกอะค่ะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเป็นคนที่พูด เก็บคำพูดหวานๆไม่ได้เก็บคำพูดหวานๆไว้นะคะ ไม่ได้มีความโรแมนติกอะไร มากมายเท่าไหร่ที่ใครๆจะเห็นได้ง่ายนะคะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นพลังงานแบบลับๆเนาะไม่ค่อยมีใคร รู้เท่าไหร่นะคะ หรือต่างคนต่างก็ยังไม่รู้นี่ว่า เราคบกันหรือยังเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พลังงานเราชนกันนะ <laughs> แต่ว่าเราคบกันหรือยังเอ่ย เขาถามไพ่สำหรับนี้นะเขาคิดว่าคุณมองเขาแบบไหน โอ้ จะบอกว่า ซุปเปอร์เลยนะ <laughs> อาหรูหราอย่างนี้ก็ได้นะอลังการ เป็นคนที่ชุดใหญ่ไฟกระพริบทำอะไร แบบตั้งด้วยความที่ตั้งใจด้วยความที่มุ่งมั่นนะคะ มีความละโหฐานอยู่ในนั้น ละโหฐานหรูหรา ไม่ใช่คนแบบว่าไม่ชอบเสียหน้านะไม่ใช่แต่พลังงานยิ่งใหญ่อะค่ะคุณเขามองว่าตัวคุณเองมองเขา ถ้าเกิดว่าเขา ทำความฝันให้เป็นจริงอะนั่นก็คือคุณนะรู้สึกชื่นชมรู้สึกชื่นชอบที่คนคนนี้ไม่ละทิ้งความฝันของตัวเองคนคนนี้พยายามดิ้นรนพยายามต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างเพื่อที่จะชนเป้าหมายนะคะ เขารู้สึกได้ว่าคุณมองเขาเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะมีปัญญาพาตัวเอง ก้าวผ่านนะคะก้าวผ่าน จะบอกว่าสถานการณ์บทเรียนบททดสอบโหดๆหนักๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ใบนี้มา ไม่คิดมากไอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ เขาคิดว่าคุณมองเขาว่าเป็นคนที่ชิลๆไม่คิดมากแต่ถ้าเกิดได้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องห้ำหั่นกับอะไรบางอย่างเนี่ยทำเต็มที่พอบรรลุเป้าหมายแล้วก็รีแลกซ์ ตรงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาคิดแบบนั้นนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่สามารถ สัมผัสกันได้โดยพลังงานคลื่นอะระหว่างคุณกับเขานี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ บางทีเขาก็คิดเหมือนกันว่าคุณมองว่าเขาเป็นคนแบบค่อนข้าง ที่จะ เคี่ยวนิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับ finance นะคะ แต่คุณรู้สึกแบบไว้ใจเขาในการ รับมือกับผลงานชิ้นหนักๆชิ้นใหญ่ๆนะ เขาก็รู้สึกแบบขอบคุณและภูมิใจที่ให้เขาได้ที่เขาให้ได้ลงไปเสี่ยงในพื้นที่นี้นะคะจะเป็นในหน่วยงานข้าราชการทหารตำรวจหรืออะไรก็ตามถ้าเป็นคนรักกันก็แบบดูแลตัวเองให้ดีนะคือไม่ห้ามอะค่ะเวลาเขาให้ทำอะไรมันเป็นความฝันของเธอมันเป็นบททดสอบของเธอลุยเลยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้พูดกันคุยกันแต่ว่ามันก็จะมีพลังงานแบบส่งซิกหรือรอยยิ้มหรือแบบ อะไรบางอย่างอะที่สามารถ รับขึ้นกันได้นะ ว่า คุณพระคุ้มครองนะดูแลตัวเองดีๆรักษาตัว แล้วเจอกันอะไรเงี้ยเราไว้เจอกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาแบบดีใจมากถ้าคุณคิดแบบนี้กับเขาจริงๆก็คือความแฟร์ เขาจะชอบมากเลยความซื่อสัตย์ความแฟร์นะคนคนนี้ คุณจะตำหนิเขาในด้านใด ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามีคำชมนิดนึงในด้านของโอ้โหเป็นคนที่ยุติธรรมมากเป็นคนที่แฟร์มากเลยแค่นั้นแหละไอสิ่งที่คุณติหรือบ่นหรือว่าตำหนิเขาอะไรเงี้ยมันหายไปเลยนะเพราะเขาเป็นคนแฟร์จริงๆอะไรเงี้ย <laughs> นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะว่าคุณมองเขาว่าอู้ถ้าคุณมองเขาเป็นคนที่ แฟร์นะคะแค่นั้นก็พอแล้วชีวิตอ่ะเพราะเขาไม่ชอบที่จะเอาเปรียบใครนะคะ มันเหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเพราะความหวังดีอ่ะคนคนนี้ ก็คิดว่าคุณมองเขาแบบ นึกถึงคำที่ว่าทุกๆวันหรือว่าสร้างอะไร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในทุกๆวันล้วนเป็นสิ่งที่ จัดสรรมาแล้วธรรมชาติจัดสรรมาแล้วเงี้ยดีงามเสมอธรรมะจัดสรรนะคะ เขาเป็นสายมูเหรอ ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่เขานะเขาคิดว่าคุณมองว่าเขาเป็นสายมูอะ สายมูเหมือนกันนะอาจจะเห็นแบบสร้อยหินหรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีคุณธรรมค้ำชูชีวิตนะคะเป็นผู้ที่ ให้กำเนิดไอเดียให้กำเนิดสิ่งต่างๆนะคะไม่ใช่เขาอาจจะยังไม่มีเบบีก็ได้แต่ว่าเขาน่าจะมีการให้กำเนิดหรือว่าเกิดไอเดียแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจให้ inspire เป็นผู้ให้เลยส่วนใหญ่ จบดีมากเลยอ่ะสวยอ่ะ เหมือนคนที่หวังดีแต่เคี่ยวเข็นเหมือนครูบาอาจารย์อยากให้นักเรียนได้แบบเก่งอ่ะครูบาอาจารย์ก็เลยแกล้งดุอ่ะมันจะมีหมวก ไอมีความรู้สึกว่าเขาจะสวมหมวกดุสวมบทบาทมันจะมีบทบาทหนึ่งที่แบบดุและเคี่ยวเข็นนะ แต่คุณก็น่าจะเห็นมุมที่หมวกที่เวลาเขาถอดหมวกนะใส่หมวกหนักๆเสร็จปุ๊บพอทุกอย่างบรรลุเป้าหมายแล้วถอดหมวกปุ๊บ สบายๆเป็นอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาคิดแบบนั้นเขาคิดว่าคุณมองเขาแบบนั้นแหละนะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะเขาคิดว่า คุณมองเขาแบบไหนเอ่ย เก่ง ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ดูประสบความสำเร็จไปหมดเป็นคนเหมือนดึงดูดอะไรเข้าแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะ เป็นคนที่ใช้อาวุธเก่งนะคะอาวุธในลักษณะที่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่แค่ปืนผาหน้าไม้นะอาจจะมีแบบ ปัญญาเฉียบคมนะคะมีพลังในด้านพรสวรรค์นะคะ ทำอะไรก็ดูแบบแคล่วคล่องว่องไวนะคะกระฉับกระเฉงด้วยพลังมือพลัง ที่แบบบางทีฝ่ามือใหญ่นะเป็นนักกีฬาอะไรแบบแข็งแกร่งกระดูกใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ หยับจับอะไรก็แน่นนะคะเกาะแน่นแล้วก็น่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเหมือนดึงดูดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมาประยุกต์ใช้แล้ว พอ มาทำเป็นโปรเจกต์ออกไปนะมันดูเหมือนกับ มันยิ่งจะดึงดูด ทุกสิ่งดีๆที่เข้ามาให้เหมือนพอกพูนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะเหมือน พอให้กำเนิดไอเดียนี้ปุ๊บมีแต่คนสนใจแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่เล่าต่อนะคะกระจายออกไปคล้ายๆกับลูกค้าอย่างเงี้ยเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาบอกต่อบอกต่อ ไม่ว่าจะเป็นผลิตเมนูไหนอาหารอะไรแบบไหน มันสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยเหมือนเป็นคนที่เสกอะไรก็ดูเหมือนประสบความสำเร็จไปหมดเลยอ่ะ ดึงดูดใครอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตแล้วเหมือน ทำไมได้เหมือนเสกได้ดังใจอ่ะ อย่างเงี้ย แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ไหนนะคะเกือบทุกโปรเจกต์เลยถ้าไม่มีแบบใครมาตัดขาเก้าอี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จเหมือนแบบง่ายดายเลยอะค่ะ ก็คิดว่าคุณมองเขาแบบนั้น เป็นคนเก่ง The Magician อะ แล้วก็เหมือน ถ้าไม่ใช่แบบมองว่าเป็นคนเก่งก็น่าจะมองว่า เชื่อว่าตัวเองทำได้อะคุณแล้วคือทำได้จริงๆไงเก่งไหมล่ะไอ้พูดไม่เกินจริงนะ คนที่อยากจะทำอันนี้อยากทำสิ่งนี้ให้เวลาตัวเองสัก3 เดือนแล้วก็ทำได้จริงๆถ้าไม่บอกว่าเก่งจะให้บอกว่ายังไงอะว่าเก่งดีใช่ไหม เขามองว่าคุณมองว่าเขาคิดว่าคุณมองว่าเขาคือไม่ ทำอะไรแบบไม่เกินฝันอะแล้วทำให้เป็นจริงอะไม่ใช่แค่คนฝันกลางวันลงมือทำด้วยอะ เวลาอะไรที่มันจบไปแล้วก็แล้วไปอะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อยู่กับปัจจุบันนะ แล้วก็ไม่กลัวว่าสิ่งนั้นมันจะยากลำบากพร้อมสู้ พร้อมชนนะ แต่ว่าอุปกรณ์ต้องพร้อมนะสมาธิสติปัญญาเนี่ยมีนะคะแล้วก็แบบใส่ ไม่ถอยเลยนะคะ ใส่ passion ลงไปแต่ถ้าเกิดไม่มี passion ก็จะเฉยๆก่อนนะแต่ถ้ามี passion เมื่อไหร่เนี่ย ลงเองเลยนะ นึกถึงเวลาที่ไม่มี passion นี่ก็จะนั่งคิดไอเดียทำนู่นนี่นั่นนะมันใส่ไอเดียให้เอาอะไรมาล่อตัวเองให้มีพลังงานในด้านความคิดพอล่อพอได้มาเป็นรูปเป็นร่างบนกระดาษหรือว่าบนสิ่งพิมพ์ปุ๊บ ก็หลอกล่อตัวเองนะคะให้ลงมือทำเขาจะมีปัญญาในด้านที่แบบ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอะนะเขาจะไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้เขามองคุณขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าไอมอง แต่ว่าเขาคิดว่าคุณอะมองเขาว่าเป็นคนที่มีความ active นะ แล้วก็กล้าหาญนะคะไม่กลัวที่จะดีเบตกับใครนะคะพร้อม เพราะว่า The Magician อะคุณพร้อม มีความรู้ความสามารถแถมยังมี เป็นเอกเลขเป็นโทนะคะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดแล้วถ้าเป็นคนที่มีสัจจะแล้วก็โอ้ ชื่อเสียงนะกระจายเลยคนรักษาสัจจะ ใครๆก็เชื่อถืออ่ะ แต่บางทีนะเขาก็แอบมองว่าคุณคงมองว่าเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์นิดๆหรือเปล่านะคะบูล้างผลาญอย่างนี้ก็มีนะเขาอยากก็อาจจะแอบบอกก็ได้ว่าไอบอกเขาซิว่านั่นคือหมวกใบหนึ่งของเรา <laughs> จริงหรือเปล่า <laughs> แต่ใดๆสีไม้ออกมาเฮ้ยเขาคิดว่าคุณมองว่าเขาคือ หนึ่งในครอบครัว ให้ความรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวคุณ ไม่รู้จริงไหมอะนะ เหมือนไม่ใช่คนห่างไกลนะคะ เราอีกในกรณีหนึ่งนะถ้าไม่มากเกินไปเขาคงคิดว่า บางทีคุณก็แอบหวังหรือเปล่าว่าถ้าเราได้อยู่ร่วมกันก็คงจะดีเนาะแบบแต่งงานนะคุณสร้างบ้านนะมีสร้างรากฐานสร้างความมั่นคงด้วยกันก็คงจะดีอะค่ะ นี่ไงพลังงานนี้เลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าคุณมองเขาแบบไหน หรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่แต่งงานแล้วก็จะมีมุมที่แบบเขาคงคิดว่าคุณแบบ มองเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอะค่ะดูแลสมาชิกในครอบครัวได้ดีนะคะ ก็เป็นผู้นำเนาะพลังงาน ก็ไม่เกินจริงจริงๆนะพลังงานแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้นะคะแต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ